เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆ คือวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นประเพณีของคนชาวไทยเราที่ได้นับถือกันมาว่าวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ สิ่งที่เราจะคึงกระทำตั้งใจ ในการที่จะทำคุณงามความดีต้อนรับปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เรียกว่าสงกรานต์ สิ่งที่เรากระทำ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ พ่อแม่ปู่ย่าตายายในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุพการีผู้ทำอุปการะก่อน แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่เป็นบุตรธิดาลูกหลานเหลน <coughs> เรียกว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทิตา คือรู้อุปการะที่บุคคลเอกทำแล้วและกระทำตอบแทน นี่เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีในทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญก็คือ ผู้รู้อุปการะที่บุคคลอื่นกระทำแล้วและกระทำตอบแทน นั่นที่เรียกว่าเป็นนิมิตเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์ <coughs> วันขึ้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งต้นชีวิตใหม่ ตั้งใจทำคุณงามความดีสร้างคุณงามความดี เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ของตัวเองของหมู่คณะของชุมชนของประเทศชาติ ก็ตั้งความหวังสร้างคุณงามความดี <coughs> ในเทศกาลสงกรานต์ เรามีการทำบุญทำกุศล ตักบาตรตอนเช้า และสามวันผ่านพ้นไปที่สงกรานต์ตามประเพณี ในสมัยก่อนนั้นจะมีการก่อพระเดชพระเจดีย์ทรายเป็นการขนทรายเข้าวัด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำชาวพุทธเราทำ เป็น เครื่องเตือนจิตสะกิดใจว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลทางนั้น ขนทรายเข้าวัดถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล และในเทศกาลสงกรานต์ก็มีการทำบุญทำกุศล และที่จะขาดไม่ได้ก็คือ การทำบุญอุทิศให้แก่บรรพชนผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติที่ล่วงลับดับขันไปแล้วแม้แต่ไม่ใช่ญาติ เราก็ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนบุญส่งกุศลส่งไปให้ อันนี้เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายที่เรียกว่ากตัญญูกตเวทิตาธรรม คือรู้อุปการะที่บุคคลอื่นกระทำแล้วและกระทำตอบแทน เพราะฉะนั้นเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่เป็นชาวพุทธ ยึดมั่นในทางพุทธศาสนาสร้างคุณงามความดี มาตั้งต้น ตั้งความปรารถนาชีวิตใหม่ ตั้งใจจะทำคุณงามความดี ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล มีการให้ทาน มีการรักษาศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย <coughs> และมีการเจริญจิตภาวนา อันนี้เป็นหลักใหญ่ในการพุทธในทางพุทธศาสนา และประการสำคัญที่สุดที่เราจะมีความ ใส่ใจเป็นกรณีพิเศษก็คือ คำว่าศีลห้าหรือว่าเบญจศีล หรือว่าที่เราเรียกกันว่าหญ้าป่าคอก ที่เราทำบุญกันทุกครั้ง เราจะมีการสมาทานศีลห้า แต่ว่าปัจจุบันนี้เราสมาทานศีลห้าไป ก็จะมีความรู้มีความเข้าใจและประพฤติปฏิบัติตามกันแค่ไหน เพราะว่าสังคมไทยเรานั้นกำลังที่เรียกว่า ร้อนระอุเป็นไฟเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ในมนุษยโลกนี้ว่า <coughs> ผู้คนนั้นถูกไฟสามกองคือไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะกำลังแผดเผา ให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เหมือนแมลงเม่าที่บินเข้าสู่กองไฟ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงมาตรัสธรรมในทางพุทธศาสนาตรัสรู้แล้วทรงสั่งสอนธรรม เพื่อให้พุทธบริษัท ตั้งใจไปเพื่อปฏิบัติเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของตัวเองของหมู่คณะ ของประเทศชาติของโลก ต่ำที่สุดน้อยที่สุดแต่ว่ามีคุณงามความดีมีอานุภาพมากที่สุดคือศีลห้า ปัจจุบันนี้มีความเล่าร้อนด้วยเพลิงกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท เกิดขึ้นทั่วทุกหย่อมหญ้าเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้า ถ้าเราจะพิจารณาว่าถ้าว่าเรามีศีลห้าข้อนี้เพียงแค่นี้เราจะมีความสุขความเจริญ ที่เรียกว่าโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยศาสนา หรือว่าโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยดาก็นะด้วยการนำธรรมะของพระเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ อย่างตามๆที่กล่าวแล้วก็คือศีลห้า <coughs> ข้อที่หนึ่งไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันไม่ทรมานกันไม่ข่มเหงรังแกกันไม่ประทุษร้ายกัน แล้วก็มีธรรมะควบคู่ก็คือมีเมตตากรุณาเมตตาความรักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุขกรุณาคือความสงสารคิดจะช่วยพ้นทุกข์ นี่เป็นศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองไม่ลักทรัพย์ไม่ฉ้อโกงทรัพย์ไม่ไม่ไม่ทุสร้ายทรัพย์คนอื่นเขา แล้วก็มีสัมมาอาชีวะคือเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ นี่เป็นศีลข้อที่สอง ในข้อที่สามคืองดเว้นจากการประพฤติผิดในกามในลูกเมียคนอื่นเขา แล้วก็มีธรรมะควบคู่กันไปคือมีสัทธาละสันโดษคือยินดีเฉพาะคู่ครองของตน ในข้อที่สี่งดเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดพูดคำหยาบเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ พูดแต่คำสัตย์คำจริงรักษาคำสัตย์คำจริงนั้นไว้ ประดุจจะดังว่าเกลือรักษาความเค็ม ในข้อที่ห้างดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท จะเป็นฝิ่นเฮโรอีนยาต่างยาเสพติดต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นยาเสพติด สิ่งต่างๆถ้าเรานี้ถ้าเรางดได้ความเมาก็จะหายไป และสิ่งที่จะมีเป็นของควบคู่กันก็คือมีสติมีสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้ก่อนพูดก่อนคิดก่อนทำแล้วก็มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวในขณะพูดในขณะคิดในขณะทำ เพราะฉะนั้น ศีลห้าข้อนี้ ถ้าใครชาวโลกของเราประพฤติได้โลกร่มเย็นดับเข็ญได้โดยศาสนา คือไม่ฆ่ากันไม่เบียดกันไม่เบียดเบียนกันไม่ทรมานกันไม่ข่มเหงรังแกกันรังแกกันไม่ประทุษร้ายกันมีเมตตากรุณาต่อกันข้อที่หนึ่ง ไม่ลักทรัพย์ไม่ฉ้อโกงทรัพย์ไม่ประทุษร้ายทรัพย์ มีสัมมาชีวะเลี้ยงชีพในทางที่ชอบหากินด้วยความสุจริต ข้อที่สามงดเว้นจากการประพฤติในสามีภรรยาคนอื่นเขาลูกหลานคนอื่นเขาสทาระมีความพอใจในคู่ครองของตน นี่เป็นธรรมะควบคู่กันไป ข้อที่สี่งดเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ สิ่งที่ของคู่กันก็คือมีสัจจะคือความจริงพูดจริงคำเจียทำจริงรักษาคำสัตย์คำจริงนั้นไว้ ข้อที่ห้างดงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็มีสติระลึกได้ก่อนพูดก่อนคิดก่อนทำ นี่เรียกว่าถ้าหากว่าเรามีธรรมะทั้งห้าข้อนี้หรือว่าคำโบราณเรียกว่าศีลธรรม ศีลธรรมคือมีทั้งศีลมีทั้งธรรม จะมีแต่เพียงศีลอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีธรรมด้วย อย่างสมมติว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยมีศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ก็จะต้องมีเมตตากรุณาด้วยนี่เป็นของคู่กัน เพราะฉะนั้นศีลห้าข้อธรรมห้าข้อที่เป็นของคู่กันนี้เรียกว่า บุคคลใดประพฤติปฏิบัติแล้ว ยกฐานะจากความเป็นคนสู่ความเป็นมนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยศาสนา โลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยธรรมะของพระเจ้า ที่บุคคลทั้งหลายนำเอามาประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ชาวพุทธทั้งหลาย <coughs> เราจะได้พบว่าในตอนที่ที่เราเป็นเด็กๆอยู่ ครู นำทำการที่เราประพฤติ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ พอกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้ว สิ่งที่ชาวพุทธของเราควรจะทำคือเป็นอุบาสกก็คือศีลห้าที่กล่าวนี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าก็มีศีลห้าครบกันแล้วเรียกว่าโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยศาสนา ร่มโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยธรรมะของพระเจ้า หรือว่าโลกร่มเย็นดับเข็ญได้ด้วยการนำเอาธรรมะของพระเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ ก็ขอความขอฝากข้อคิด ในการที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมะของพระเจ้าเพียงเท่านี้ก็ขอความสุขสวัสดี ให้เกิดจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม อยากจะมีความสุขความเจริญก็ขอให้มีศีลห้าหรือว่ามีมนุษยธรรมคือธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นมนุษย์ยกฐานะจากบุคคลธรรมดาเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทุกคนที่ได้ มีโอกาสได้มามีชีวิตขึ้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นนี้ด้วยความ ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ